เมนูผัด กะเพราเครื่องในนะครับ ผัดกะเพราเครื่องใน อันดับแรกก็ ลวกก่อนนะครับจะได้ไม่คาว ลวกนิดนึง จะได้ไม่แข็ง มันจะได้นุ่มๆ ลวกก่อนนิดนึง ลวกก่อน ลวกพอตึงๆนะครับลวกให้มันตึงๆนิดนึงนะครับ อ่า ลวกเสร็จปุ๊บอ่า ทีนี้ก็ตั้งกระทะได้เลย เปิดไฟลงก่อน ตั้งกระทะขึ้นเลย อ่าใส่น้ำมัน ลงกระทะ เสร็จปุ๊บ พริกลงไป อ่า ใส่พริกลงไปนะครับ แล้วก็มันครับ จากนั้น ใส่ตับลงไปเลยนะครับ ตับที่ลวกไว้นะครับ ที่ลวกไว้นะครับ ที่ลวกไว้นะครับ น้ำตาล ผงชูรส น้ำมันหอยนะครับ รสดี
ซอสฝาขาว
คลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับ เคล้าให้เข้ากัน ชิมก่อน เคล้าให้เข้ากันปุ๊บ จากนั้น กะเพรานะครับโยนลงไปเลย นะครับกะเพรา โยนใส่ลงไปเลย อ่า อ่า อ่าเป็นไงล่ะ ใส่เข้าไป อ่าเสร็จแล้วนะครับผม
ทำอะไรครับวันนี้
ผัดเครื่องในครับผัดกะเพราเครื่องในไก่นะครับ ดูสีสันนะครับสีสันมันจะเป็น
โอ้
อ่า
สีพุงมาเลยครับวันนี้ครับ
ดูก่อนปึ๊บ ว้าว อ่าเสร็จเรียบร้อยนะครับกะเพราเครื่องในนะครับเป็นไงล่ะ